หมูปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้งฮ้อนฮ้อนลูกเจ้าออกจากที่นอนกินหมูปิ้งฮ้อนฮ้อนกับข้าวเหนียวนึ่งหมูปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้งฮ้อนฮ้อนลูกเจ้าออกจากที่นอนกินหมูปิ้งฮ้อนฮ้อน กับข้าวเหนียวนึ่ง
หลังจากทำร้านกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มมานะคะ แล้วก็ร้านขนมปังปิ้ง เมื่อวานทำขนมปังปิ้งไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนบ้างเพื่อสนองนิดคนขายแล้วก็คืนกำไรให้ผู้บริโภคด้วยการ เปิดร้านหมูปิ้ง อร่อยมาก ข้าวเหนียวก็อร่อยมากเลย เพราะว่า ไปเดินตลาดสดตอนเช้ามาหลายวันแล้วก็ติดใจหมูปิ้งค่ะ ยังไงนะคะ ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้ค่ะ เสี่ยงดวงเอาค่ะ บางวันมีบางวันไม่มีนะคะ
ครับ
ก็สวัสดีค่ะ เมย์ Buntita นะคะ
ครับ
ก็หลังจากที่ซื้อกระเป๋า
กระเป๋าแล้ว
ซื้อครีม
ซื้อครีม
คือ
กินน้ำสมุนไพรแล้ว
แล้ว กินน้ำสมุนไพร
แวะกินนาเนียแล้วยังเหลือเหลือเหลือใครอีกไหมคะ
ครับ
แล้วก็ซื้อสบู่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เออ
ก็แวะมาได้ค่ะ เห็นเห็นคนเขาถือ product กัน
ครับ
เลยเอาบ้างเอาบ้าง
เออ
เออ
ก็แวะมาได้ค่ะ ก็เป็นพวกกาแฟสดพวกโกโก้พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือเดินเสร็จแล้วเรียบร้อยรู้สึกอุ้ยอ่อนเพลียเหลือเกินทำยังไงดีอยากชาร์จแบตกาแฟ
เติมเติมคาเฟอีนเติมกาแฟหน่อย
มา relax ได้ด้วยแบบกินกาแฟสดค่ะกับขนมปังปิ้งนะคะ
อ่า ครับผม ครับจะรับชูมือได้เลยนะฮะ
ชูมือเลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
ให้แค่ช่วงนี้นะหลังจากนั้นไม่ได้นะฮะ
หอมมากรับประกัน
นะครับรับไหมรับไหมด้านหลังนี่
มาเร็วมาเร็ว
มาเลยค่ะมาเลย
ผู้ชายก็
เก้าสิบเก้า บาทผู้ชายก็ได้
ผู้ชายสีฟ้าได้นะ
ผู้ชายสีฟ้าก็ได้
ติดทนนานทั้งวันค่ะ
เออของของท่านอื่นมีไหมอ๋อ
ไม่เก้าสิบเก้านี่คือสามขวดใช่ไหม
เฮ้ย
เหมือนเหมือนห้าเซลยังไงอย่างนั้น
อย่าทำร้ายจิตใจน้อง
ก็อยากรู้ถามแทนทุกคน
นะฮะ
ขวดละเก้าสิบ
อ๋อ
พูดไม่เคลียร์
เก้าขวดละ
ขวดละ นะฮะขวดละเตรียมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการจับรางวัลต่อครับผมสองรางวัลสำหรับผู้ที่ซื้อสินค้าฮะ
ใช่แล้ว ไหนใครเอาของมาอีกคะคุณตาคุณตาเอาของมาทันไหมพรุ่งนี้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะ
ครับ ครับผม
เออของคนที่ต้องรีบขายของพี่เมย์ค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวน้ำแข็ง
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
น้องเมย์น้องเมย์
ละลาย เดี๋ยวน้ำแข็งละลายนะพี่เมย์
อ๋อ
เอาหมดแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
ครับผม
โอ้โหแต่ละคน
นี่ครบแล้ว
ก็ที่พิเศษ โอเคค่ะก็
นี่นี่คุณคุณตาบอกว่าเดี๋ยวจะมาเอาอาหารมาลงด้วย
เออค่ะก็อยากให้ไปชิมกันนะคะเพราะว่าเออเป็น
ครับ
homemade เองด้วยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินบูธน้ำที่น้องแอปเปิลคุณแม่น้องแอปเปิลทำเองนะคะเป็นน้ำสมุนไพรต่างๆนะคะแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็รวมไปถึงร้านของพี่เมย์ Buntita ด้วยนะคะที่เป็นร้าน
ครับ
ขายกาแฟ
กาแฟ ต่างๆแล้วก็ขนมปังปิ้งด้วยไปชิมมาแล้วค่ะ
โกโก้
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ฮะเดี๋ยวมีราคาโปรโมชั่นด้วยเหรอฮะ
หลังสองทุ่มลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้านเมย์ครับ
เอ้
โอ้
ย
อันนี้เรื่องเรื่องจริงหรือเปล่า
ถามเดี๋ยวเดี๋ยว ปรึกษาเมียหรือยัง
หลังหลังสองทุ่มหลังการจับรางวัลพอลงเวทีปั๊บ อ๋อห้าสิบ
ก็ก็ถ้าเกิดกินร้านเมฟรีนะคะ แล้วก็เดินต่อมาที่ร้านตาค่ะขยุ่มไปเลยค่ะ
ค่ะ
หยิบได้เลยค่ะ หยิบฟรีเลยค่ะ
คือขยุ้มมือหนึ่งนี่คือสิบบาทแล้วฮะโอ้แจกไปเลยดีกว่าไหมฮะ เอาทำสังคม
เออ
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวคุณตาพรุ่งนี้เอาของมาขายนะบนเวทีนะ
เหลือเวลาตอนนี้ ครับ นาทีสุดท้ายแล้วนะฮะ
นาทีสุดท้ายวันนี้ดีมากๆใช่เพราะว่าเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลครั้งนี้
เดี๋ยวทุกท่านอยู่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ใช่
นี่เรา
ด้วย
เพราะว่าถ้าเราสองคนจะไม่น่าเชื่อถือเลยฮะ
จับฉลาก นี่เราจับเลยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจับมาแจก
อ๋อเดี๋ยวจะมีคุณคุณเจี๊ยบมาจับครับผม
อ่
อ๋อ
อ่
า
อ๋ออ๋อ
า
คุณเจี๊ยบพิจิตา
เอาเลยครับเอาเลย
ครับ
นะคะแจกเลยค่ะนี่ค่ะทีวี
ครับ
แอลจี
อ่ามาแจก
นะคะ
แอล อี ดีนะฮะ
แอล อีดี สี่สิบสอง นิ้ววันนี้เราแจกทุกวันวันละสองเครื่อง
ครับ
ครับผม
แล้วก็คูปองหลังจากนี้นะคะที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเราจะนำไปรวมในกล่องชิงโชค
คะ
อยู่ขึ้นมารับเลย
จังหวัดสระบุรีนะคะยินดีด้วยคุณวัชรพงศ์ค่ะ
อ่ะไม่อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไป
เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปค่ะโอเค
ครับผมอ่ะต่อเลยอีกหนึ่งรางวัลสุดท้ายครับ
หนึ่งรางวัลค่ะ แอล จี แอล อี ดี สี่สิบสอง นิ้วจะเป็นของใคร
ครับผม
มาแล้วนะคะ ได้แก่
คุณ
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 มงคลการนะคะศรี ศรีสุวรรณนะคะเนาะใช่ค่ะคุณมงคลการศรีสุวรรณค่ะ
ครับ อยู่ไหม อยู่ชูมือเลยขึ้นมารับเลยนะฮะ
โอเคยินดีด้ว
อ่ะไม่อยู่ไม่เป็นไร
ย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพรวมกันหมดเลยนะคะเชิญค่ะ
อ่ะ นะครับทุกท่านเลย
ถ่ายภาพร่วมกันนิดหนึ่งค่ะเชิญเลย
ครับผม เนียนทุกคนนะฮะ
มองตรงกลางนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วก็ฝากนะคะสำหรับร้านร้านพอแล้วค่ะคุณตา
ขอบคุณ
คุณตา
ครับร้านร้านกาแฟนี่
รู้ไหมว่ามีคนตกหลุมรักคุณกี่คนแล้วจากการที่คุณแค่ยิ้มให้ และยิ่งตอนคุณหันมาจ้องมองตาและทักทายในหัวใจ มันแทบละลาย จนเกือบถึงจุดอันตรายเลยอยากจะขอให้คุณ หยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรัก คุณแล้วหยุดหยุดใจไว้บ้างห้ามใจเอาไว้ต้องเตือนตัวเองคนน่ารักมักใจร้ายกันทุกคน รู้ไหมที่คุณชอบสงสัยว่าทำไมใครใครใครชอบลืมตอบคำถามของคุณ ก็เพราะเสียงของคุณ ช่างหวานละมุนอุ่นหัวใจฟังครั้งใด เหมือนเวลาหยุดหมุนไปไม่รู้ทำไมอยากจะขอให้คุณ หยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรักคุณแล้วหยุดหยุดใจไว้บ้างห้ามใจเอาไว้ต้องเตือนตัวเองคนน่ารักมักใจร้ายกันทุกคน
สวยอ่ะ
ได้เลย
อร่อยมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเรากลับบูธของเราเอง
ภายในใจผมสับสนและหวั่นไหว เวลาที่คุณเข้ามากระซิบใกล้ใกล้นอนอคอยเตือนตัวเองท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจคนน่ารักมักใจร้ายคนน่ารักมักใจร้ายใช่ไหมคุณ
ผลโพลไหลสำนักคนน่ารักมักใจร้าย แต่ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้มันไม่ใช่ ไม่น่าจะทำให้ร้องไห้ ไม่น่าจะ say goodbye เพราะเธอดูไม่มีอันตราย ก็ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที อยากลองรักสักครั้งมันก็ต้องเสี่ยงจะเตือนตัวเองว่ายังไงฉันยังอยู่ตกหลุมรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
หยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรักคุณแล้วหยุดหยุดใจไว้บ้างห้ามใจเอาไว้ต้องเตือนตัวเองคนน่ารักมักใจร้ายคนน่ารักมักใจร้ายใช่ไหม หยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรักคุณแล้ว หยุดหยุดใจไว้บ้างห้ามใจเอาไว้ต้องเตือนตัวเองคนน่ารักมักใจร้ายคนน่ารักมั ใจร้าย โอ้ ยกเว้นคุณ
ตอนนี้นะคะ กำลังแบบบอกเลขกันอยู่ มันจะถึงวันหวยออกแล้ว ซุปซิบกันใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเป็นการเป็นการขอเบอร์ขอเบอร์กันระหว่างมาเดินตลาด รักแท้ในตลาดสด ตลกนะเนี่ย ได้ค่ะ เลิกเล่นตลกก่อน อะไรนะคะ ค่ะ ทำยังไงอะ
사랑해요
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยละน้อ โอ้ ละฟ้าเอ้ย ฟ้าสีแล หอมดอกแค่ยามคำคำ เออ ละฟ้าอำทำตะเวนตกคำคอ น้องลอยเล่น แม่นวังเวินเอ้ย แม่นวังเวินโอ้ย โอ้ย โอ้ยละนา
คนเต็มเลยเอาใหม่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 